สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้า เห็นเขาทำ YouTube Short ก็อยากทำกับเขาบ้าง <laughs> แบบสั้นๆนะนะคะ เพราะว่าอย่างอย่าง TikTok คนก็ชอบดูนะ มันสั้นๆ คลิปสั้นๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ป้าคิดลายมาให้นะคะ จากโครเชต์เบื้องต้นง่ายๆเลย สมมุติว่าอันนี้คือป้าถักไปแล้วใช่ไหม แต่สมมุติว่าเราขึ้นต้นใหม่ใช่ไหมคะ ขึ้นต้นใหม่ก็คือจะเริ่มต้นจากแถวนี้เลย เราจะเริ่มต้นจากสีน้ำเงินก่อนนะคะ
ขึ้นต้นหลักแรกเราจะขึ้นตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ อันนี้ป้าถักมาหลายแถวแล้ว ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามค่ะ โซ่สามแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็ลง F โซ่สามก็แทน หนึ่ง F แล้วก็ลง F ไปด้วยอีกหลักหนึ่งเป็น F คู่กันแล้วก็โซ่สอง ข้ามสองหลักข้างล่าง แล้วก็ลง F คู่กันอีกค่ะ พันหัวเข็มเสร็จ แทงลงไปบนหลัก ดึงขึ้นมามันจะมีสามห่วง ปล่อยออกทีละสองห่วงสองครั้ง ทำแบบนี้ค่ะ ตอนขึ้นต้นนะ
แล้วก็โซ่สอง ลายจะมีแค่นี้นะคะ ตรงนี้แถวนี้นะ ลายจะเป็นสีน้ำเงินจะเป็นลายแค่นี้นะคะ ก็คือ เอฟ สอง โซ่สามนี้ก็คือแทน หนึ่ง เอฟ แล้วใช่ไหม ก็เป็น เอฟ สอง แล้วก็โซ่สองข้างล่างข้ามโซ่สองหลัก แล้วก็ลง เอฟ สอง โซ่สองข้างบน แล้วก็ข้ามโซ่สองข้างล่าง ลงโซ่ที่สาม ลงหลักที่สาม เป็น F พันหัวเข็มเสร็จแทงลงไปควักขึ้นมา ปล่อยออกทีละสองห่วงสองครั้ง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเห็นไหมเราก็จะได้ลายแล้วนะคะ นี่ก็จะเหมือนแถวแรกนะ เอฟ สอง โซ่สอง ข้ามข้างล่างสองหลัก แล้วก็ลง เอฟ สอง โซ่สอง ข้ามข้างล่างสองหลัก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ คราวนี้เราจะใช้สีขาวทำให้ลายมันครบค่ะ ก็คือ แทงลงไปที่จบแถวก่อนนะคะ โซ่หนึ่งสองสามเนี่ย แทงที่โซ่ที่สาม แทงลงไปแล้วเกี่ยวเอาสีขาวขึ้นมาเลยนะคะ จะเปลี่ยนเอาสีอะไรก็เปลี่ยนขึ้นมาเลย เกี่ยวขึ้นมาเสร็จ โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงที่ ลงที่หลักที่เกี่ยวขึ้นมาเลยนะคะ ลงหลักแรกเลยชิดๆกับโซ่ที่สามนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลงอีกทีนึงเป็น X นะคะ ไม่พันหัวเข็มนะ เป็นลายเตี้ย ลายเตี้ยจะอยู่บนลายสูงนี้นะคะ เสร็จแล้วพันหัวเข็มเสร็จก็จะเป็น X แล้วก็ต่อด้วย เอฟ สอง เอ็กซ์ สอง อันนี้คือ X นะคะ หรือคอทอ ไม่พันหัวเข็มสองหลัก แล้วต่อด้วย F พันหัวเข็ม แล้วลงอ้อมโซ่ตรงนี้นะคะ อ้อมโซ่สีน้ำเงินลงไปข้างล่าง นี่ แล้วไป F แทงลงบนหลักที่เป็นสีขาวข้างล่างนะคะ หรือว่าหลักพื้นนั่นแหละ ถ้าเราขึ้นต้นหลักแรกใช่ไหม ก็เป็นหลักพื้นโซ่สองที่เราข้ามไปนะคะ สองหลักที่เราข้ามไปตรงเนี้ย เราขึ้น เอฟ สอง แล้วก็โซ่สองข้ามสองหลักใช่ไหม เราก็แทง F ลงหลักที่เราข้ามไปนะคะ เริ่มต้นสองหลัก หลักที่เราข้ามไว้สองหลักลงเป็น เอฟ สอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลง X X นะคะ หลักเตี้ยเตี้ยไม่พันหัวเข็มนะ ลง X สอง เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็จะเป็น X สอง F สอง X สอง F สอง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ F เนี่ยแทงข้างหลัง หลังโซ่นี้นะ หลังโซ่ที่เราโซ่ไว้แล้วก็ลงไปแทงสองหลักข้างล่าง บนหลักข้างล่างที่เราเว้นไว้ X สอง F สอง แทงข้างล่างข้างหลังนะคะ F สอง แล้ว X สอง แล้วก็ F สอง สลับกันไปค่ะ X สอง แล้วก็ F สอง สองหลักนี้ ถ้าเป็นแถวล่างก็คือสองหลักที่เราเว้น ที่เราข้ามไปนะคะ ก็แทงให้มันเต็ม แทงลงบนหลักเลย ก็จะได้ลายแล้วนะคะ แถวแรกเราทำ เอฟ สอง โซ่สอง เว้นสองหลัก เอฟ สอง โซ่สอง เว้นสองหลัก แล้วลง เอฟ สอง ไปเรื่อยๆ แถวที่สองจะเป็น X สอง F สอง X สอง F สอง แทงข้างหลังนะคะ ก็จะได้ลายแบบนี้แล้วค่ะ ง่ายๆ ลองไปทำกันดูนะคะ